กระเด็นก็เลย
ว้าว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  เครื่องลำดับดีดีเนาะลำดับที่22เนาะ ของโครงการนะคะรวมพลังแบ่งปันความดี น้ำไหลแล้ว มาดูน้ำเร็ว
จะมี2ระบบนะครับ
มาดูวิธีการใช้เร็ว
ระบบแรกก็คือเซ็นเซอร์ล่างเห็นไหมครับใช้มือซ้าย
มาดูวิธีการใช้
ยื่นถือแก้วกับขวดเล็กเข้าไปน้ำมันจะไหลใส่ ส่วนปุ่มเขียวก็คือกดจนกว่าประกอบแล้วก็กดจนกว่าน้ำจะไหลค่อยปล่อยมือครับอันนี้เขาจะตั้งไว้3-5 นาที
ใช่ละปุ่มเลย
ปุ่มเดียวครับปุ่มเดียว
ต้องเอามือประคองข้างล่างก่อนนะ
ครับตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับ
อ๋อมีปุ่มเดียว
เฉพาะปุ่มเดียวนะครับ
นี่ออง
เปิดอยู่นี่บอก
ครับที่เปิดตัวนี้
เอามือประคองไว้ข้างล่างแล้วก็ชี้นิ้วโป้งกด
ประคอง เขาประคองก่อนนะครับแล้วก็กด
บ่ได้
ใช้เล็บจิกไม่ได้นะครับมันจะแตกประคอง
เอางานคู่ไว้
มาพี่ตูนมาดู
กดจนกว่าน้ำจะหยุดนะครับแล้วค่อย
น้ำไหลแล้ว
ไหลแล้วใช่ไหม
ไหลแล้วไหลแล้วค่ะ
เดี๋ยวจะได้ชิมน้ำ
ยังเดี๋ยวรอน้ำดำเป๊บ
กดจนกว่าน้ำจะหยุดค่อยปล่อยมือครับ
ให้ไฟแดงขึ้น
เพราะถ้าเรากดแล้วเราปล่อยไว้เนี่ยพอครบกำหนดของเขา3-5 นาทีมันจะตัดอีกนะครับส่วนเซ็นเซอร์ล่างนะครับเซ็นเซอร์
อัตโนมัติ
มาดูมาดูมาดู
ล่างพวกขวดนะครับกับแก้วยื่นเข้าไปมันจะไหลนะครับ
เอาแก้วจริงมาเลยเอาแก้วจริงมาทดสอบเลยเดี๋ยวเขาทำไม่เป็นแจ๊ดนี่อะ
ส่วนมือใส่มือ ทีนี้เวลา เรา
อ๋อครับ
จับเอามือซ้าย
เดี๋ยวจับครับ ครับมือซ้าย
เพราะเซ็นเซอร์มันอยู่ด้านซ้าย
ครับ นะครับ
เนี่ยอย่างเงี้ย
ครับผม
เนี่ยดู
เดี๋ยวผมต้องไปทางก่อนนะครับอันนี้สาธิตก่อน
ดูสาธิตดูสาธิต
เนี่ยเห็นไหม
นะครับ
ถ้าเรามาจับด้านขวาเนี่ยมันจะไม่ได้
มันจะเป็นด้านซ้ายครับ
มันบ่ไป
ครับ
เซ็นเซอร์มันอยู่ด้านซ้ายเอาเบื้องเด้อจับ
บ่เสร็จ
มันเขาจับ
ด้านขวาให้เบิ่ง นั่นน่ะมันไม่ได้
ผิวคนด้านขวา
เที่ยวผู้เฮียงเบี่ยงขัวสิ้นเมืองขัวบ่ได้กินดิ
เซ็นเซอร์มันไม่ได้
อ๋อได้อยู่ครับได้อยู่เพียงแต่ว่า
ได้กิน
บอกเฮาก็เอามาเอาเฮาก็อ้อมเอาเซ็นเซอร์มันอยู่ทางซ้าย
มือหนึ่งจับแก้วอีกมือหนึ่งไปถูเซ็นเซอร์ล่าง จะไหลครับ
เนี่ยเห็นป่ะ
แล้วแต่เวลาคนเขาถนัด
เขาตัดลงสิเขาเอาลงสิมันก็ตัดเอง
อืม
ครับ
เขาเรียก automatic
ครับ
เขาบ่ต้องมากดหยังเขาตั้งไว้เฮาล่ะ
สมมุติใส่ถังใส่อะไรระยะยาวเราก็จะกดปุ่มเขียว
บ่ต้องเฮ็ดหยังเลย เนี่ยจังซี่ เห็นบ่
3-5 นาที
ทีนี้กรณีที่เราใส่ถังใหญ่ๆเนาะมันยาว เราก็อาจจะกด ตรงนี้
ปุ่มเขียว
เอามือประคองไว้
จนเสร็จเอามือประคองข้างล่างลองวิธีกดอย่างนี้
เอามือประคอง
กดจนกว่าน้ำจะไหลแล้วค่อยปล่อยมือ
พอน้ำเต็มถังเราเสร็จแล้วก็ กดปิดอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
แล้วที่นี่เวลาเขากดเนี่ยไฟแดงมันต้องขึ้น มันจึงจะตัดกัน
ระบบเขาจะทำงาน
เนาะแค่นั้นเองไม่มีอย่างง่าย
ปิดตัวเดียวเปิดตัวเดียว
ลองดู
ครับ
ๆแม่
ลองให้พี่เขาทำดูสิ
เออ มาลองทดลอง
ลองดู ต้องสอนกัน
ถ้ามีขวาเลยไปกินโลด
เออเออ
เซนเซอร์มันไม่อยู่ไง
ครับซ้ายครับแล้วก็ลูดลงข้างล่างครับตัวนี้ก็คือ
เข้าแล้ว
เอาเข้าใหม่เข้าใหม่
ครับผม
พอแล้วทำยังไง
พอใกล้เต็มแล้วค่อยดึงลงข้างล่างนะครับ
เออขันเจ้าเศร้าเจ้า
ถ้าดึงออกมามันก็จะ
เอาถ้าเข้ามาขันไก่แต่เอาเทลงเทลงเทก่อนเทก่อนเอาใหม่
ตัวนี้คือพวกขวดกับแก้ว
เอาใหม่ก่อนเวลาจับเนี่ย ขอบอกนะอย่าจับปลายบางคนจับปลายไม่ถึงเซ็นเซอร์
จับ
นะ
เออ
อากาศ
จับ
จะปากมัน
ปากมันค่ะ
เออนั่นน่ะเออ
ลองประคองเพราะเขาเช็คเซ็นเซอร์
ใช่
ครับ
ที่หนังนะ
แล้วก็
เออ
ใกล้
ที่ผิวหนังเรานะ
พอแก้วจะเต็มแล้วค่อยดึงลงครับประมาณนี้นะครับ
หลายคนดื่มน้ำไม่ได้เพราะมาจับปลาย
แมน
เอาน้ำโอเย็น
แมน
หนังมันอยู่พี่นะ
มันไกลผิวเฮ้าเส้นเสือมันรับไปได้
เขาเอาความร้อนนะเซ็นเซอร์เขาจับความร้อนผิวของมนุษย์นะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งดื่มนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องรายงาน
อ๋อ
ผมยังไม่ได้รายงาน
บัดคันแก้วย่าวนี่แห้งบ่ได้กินเพราะว่ามันอยู่ไกลมันบ่นี่มันต้องเอาขอบนี้อย่างนี้เลยแล้วก็เป็นด้านซ้ายด้วยนะคะถึงจะโดนเนาะ
โอ้มันได้ที่เหมาะพอดีเนาะตรงนี้เนาะ
เนาะทำดีดีเนาะเขาจัดไว้ให้ดีมากเลยนะ
เออ
ก็ไม่ใช่คุณจ่อยมาจัดไว้เหรอคุณจ่อย
ทีนี้ใครอยากจะมาลองกดปุ่มเขียวครับ
เพิ่นน่ะบอกไว้ที่บ้าน
ลองไป
ลองกดอองมาลองกดซิ
ลองเหมือนลองกดใส่ถัง
ปุ่มเขียว
กดเลยลองกดน้ำเอามือประคองเอามือประคองไว้
มือประคองแล้วกด จนกว่าน้ำจะไหลค่อยปล่อยมือนะครับปล่อย
มือสู้ไว้มือสู้ไว้
ถนอมมันไว้นั่นน่ะเพราะว่ามันแขวนไว้อยู่หลังผนังเนาะเฮากับประคองเครื่องเฮา
นะครับ ตัวนี้ถ้าเราไม่กดซ้ำนี่ก็เขาจะตัดของเขาเองนะครับ 3-5 นาทีก็ประมาณเกือบ20
ตัวนี้มันอยู่ ผนังมันจะอา
ลิตรครับประมาณ
เกือบเฉยๆไม่ถึงก็ไม่เป็นไรเนาะเห็นไหมใครที่ถามเมื่อกี้บอกว่าน้ำมันแรงไหม ใช่ไหมคุณพี่เห็นน้ำยังพอได้กินพอได้หยาอยู่
ผ่านนะ
ค่อยไปก็
นี่ขนาดเขาไม่มีปั๊มนะเนี่ย
มี
เขาเปิดปั๊มอยู่บ่
โอ้แรงขนาดนี้
ใช่แรง
อ๋อใช่ไหม
แรงอยู่แรงอยู่ค่ะ
น้ำแห้งอยู่ครับ
ตอนนี้ผมยังไม่ได้ไล่
แรงแรงเท่ากับบ้านเรา
เอามือไปสัมผัสติดมัน
ตอนนี้ยังไม่ได้ไล่ระบบครับ เดี๋ยวตัวอาบเดี๋ยวไปถึง
เราไม่ยังค่ะเขากำลังไล่เครื่องอยู่
อะไรน่ะ
ไล่ตัวคาร์บอนดำอ่ะเปลี่ยนใส่ทุกเทือมันก็สีดำทุกเทือเด้อนะไล่ประมาณ
ไล่
2-3 ถังแล้วก็กินได้เลย
สรรพคุณอยู่ตรงไหนอาจารย์ สรรพคุณอยู่ตรงไหน อยู่ตรงหัว
อยู่ที่หัว
โอเค
อ่า
โอเค
มันก็แตกต่างเข้าตรงหัวนี่แหละมันผ่านไส้กรองขึ้นไปแล้วก็ผ่านไปที่ออกมาที่หัว
น้ำอะไรก็ช่างถ้าผ่านเครื่องเราเป็นน้ำดีหมด จะเป็นน้ำบาดาลน้ำบาดาลแห่งดีน้ำบาดาลเนี่ยมันมีแร่ธาตุ
ยิ่งมีแร่ธาตุเยอะ
ยิ่งดีแห่งกินดีอันนี้เรายังน้ำประปานี่ยังมีคลอรีนเนี่ย แต่ถ้าเจาะป่านถ้าติดตั้งแล้วใส่น้ำบาดาลเนี่ยแห้งดีเลย สามเนี่ยกินน้ำวันละ3 ลิตรชีวิตเปลี่ยน แม่พระอาจารย์
เหมือนอาจารย์เป็นต้น ก็
จาก115ตอนนี้เหลืออยู่70
โลกว่า
115 115ลบ70เหลือเท่าไหร่ลูกนักเรียน ลบให้หน่อย
อะไร
เอาบอกไปกลับ
ลบ
เหลือ
เลย
สิ
เท่าไหร่
45
เอา
ลดลงไป10 ปี45 โล
คุ้มบ่คุ้มเด้
ตัวนี้เขาจะเรียกว่าน้ำเพื่อ
คุ้มนะ
ไม่ได้ต้องกิน
สุขภาพ
กินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆไม่ต้องกินยา
ยา มันไม่เหี่ยวไง
น้ำเพื่อสุขภาพ
นั่นเอาอีกแล้วเอาแขนโชว์อีกแล้ว
ไม่มีเหี่ยวอ่ะเนาะ
แล้วเอาแขนโชว์อีกแล้วเห็นบอกแล้ว
เห็นไหม
เราเป็นน้องใหม่ใครก็
เราไม่มีเหี่ยวร้อน
เนี่ย
คนเยอะ
เราร้อน
เพราะตามหลักบริษัทเวลาเขาออกสรรพคุณเขาจะให้แค่ 1 บาทต่อ1
ค่ะ น้ำสะอาดมีแร่ธาตุโมเลกุลเล็กประจุลบออกซิเจนสูงมีฤทธิ์เป็นด่างอ่อนเครื่องลำดับที่สวยๆลำดับที่22นะ
เพราะว่าเขาไม่เคย คือ เราได้6 ขออนุญาตเดี๋ยวไล่ครับมือครับ
22 ของโครงการนะคะ
โอเค
ค่ะ อันนี้
เดี๋ยวไล่แป๊บนึงครับ
ขั้นตอนทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเหลือ
ครับ จบเลย
ติดตั้งตัวอ่างใช่ค่ะ ก็เดี๋ยว ชิมน้ำเนาะแจ๊ด
อ๋อยังครับเดี๋ยวไล่ก่อนครับ
อันนี้น้ำยังเหลืออีกถังหนึ่งนะอีกหนึ่งถังนะ
เดี๋ยวไล่ก่อนครับ
เออเขาทำที่ล้างจานดีว่ะกว้างดี
ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับน้อง
เดี๋ยวจะมีเครื่อง
สิริอะไร
ยินดีกัน
ซักผ้าเครื่องซักผ้าก็จะอยู่ตรงช่วงนี้
นามสกุล แก้วชนะ
เออ
ใช่ไหม
เครื่อง
หรือน้องวันของเรานี่เองนะ ดีใจกับน้องวันนะ วันนี้ญาติญาติพี่น้องพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะคะทุกคนเลยพี่เก็บภาพเก็บคลิปไว้ให้แล้วนะนี่คนนี้ก็เธอคิดถึงใช่ไหมเนี่ยคนนี้นะ ทุกคนเลยนะพร้อมหน้าพร้อมตานะลูกหลานนะ น้องวันได้ทำสิ่งดีที่สุดนะคะ เพื่อทุกๆคนนะพี่ดีใจมากเลยนะคะ เดี๋ยวทุกๆคนวันนี้เขาจะ ได้มีโอกาสได้ ดื่มน้ำไม่นิดกันแล้วนะคะ <laughs> ยิ้มหน่อยดิ <laughs> ดีใจไหม <laughs> โอเค พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ